สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้เหมือนเดิมมีสินค้ามารีวิวนะครับ แต่ก็มาแนวช่างนะครับ วันนี้เป็นตัวนี้ครับนี่ Bosch 43 ใน 1 นะครับ 43 ชิ้นนั่นเองนะ มันเป็นอะไรมันเป็นไขควงเป็นชุดไขควงครับนี่ เห็นไหม จริงๆมันจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับมากีต้านะเซต43 ชิ้นเหมือนกันแต่มากีต้าเนี่ยอยู่ประมาณ800กว่าบาทถึงเกือบๆจะ900นะ แต่ตัวนี้ของ Bosch นะครับผมได้มา530 บาท นะประมาณ530 530 กว่าบาทนะครับใช้ Shopee Coin ไปก็เหลืออยู่ประมาณสัก505 บาทเองเท่านั้นเอง ก็หน้าตาเหมือนกันเลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเหล็กจะเหมือนกันกับมากีต้าไหมแต่ผมว่ามันน่าจะเหมือนนะ เพราะทรงมันเหมือนกันเป๊ะๆต่างกันแค่ยี่ห้อ นะครับเป็นของ Bosch ถามว่ามันดียังไงก็ต้องบอกก่อนว่ามันใช้กับพวกชุดไขควงกระแทกเนี่ยที่ผมซื้อมานะ ผมมีตัวไขควงกระแทกแบบนี้อยู่ ของมากีต้า แต่ที่ไม่ได้ซื้อมากีต้าเพราะว่ามากีต้าชุดหนึ่ง800กว่าบาทนะครับแต่จริงๆ Bosch ตัวนี้ผมไปเห็นในไทยวัสดุเขาขายอยู่700กว่าบาทนะ ราคาใช้ได้อยู่ นี่แกะดูดีกว่าข้างในมีอะไรนะครับ คุ้มแหละบอกเลยนะครับ แกะดูกัน มีอะไรบ้าง ในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะหมดแล้วเป็นพลาสติกธรรมดานะครับนี่หน้าตา สวยๆเลยนี่เห็นไหม เขาเป็นกล่องแบบนี้ มาเป็นกล่องแบบนี้เลยโอ้ยแจ่มว่ะ สวยอะ จริงนะบอกเลยงานแบบดูดีพก ไปแค่นี้คือครบแล้วนะครับ ให้ดู เอาตัวมากีต้าผมก่อน ตัวนี้เป็น Impact Driver ไขควงกระแทก นะครับประมาณนี้ มันเป็นสลักอย่างนี้ดึงขึ้นแล้วก็ล็อกเข้าไป นะครับตัวนี้คือชุดที่ผมซื้อมานะอันนี้ผมจำไม่ได้ผมซื้อของยี่ห้ออะไรมานะแต่ว่า เท่าที่ดูก็เริ่มเยินแล้วเหมือนกันแต่จริงๆผมมีซื้อไว้หลายอัน แต่ก็น่าจะถึงเวลาเปลี่ยนแล้วแต่จริงๆถ้าถามผมนะ ตัวนี้ผมให้ดูก่อน จะเห็นว่ามันส่าย มันผ่านการใช้งานมาสักระยะนึงแล้วแหละมันส่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไขน็อตเนี่ย มันจะแกว่งจนกระทั่งยึดลำบากนั่นคือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ถามว่าตัวนี้ดียังไงก็อย่างที่เห็นในเซ็ตเลยเยอะมากนะครับเซ็ตเยอะมาก เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ดีกว่า ให้ดู นี่ประมาณนี้ อย่างที่เห็น นะครับประมาณนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า ประมาณนี้ ในเซตเนี่ย เวลาที่เราอยากจะหยิบออกมาใช้นะครับเอกลักษณ์ของตัว Bosch ตัวนี้ซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าในตัวกล่องแพ็กเกจของ Makita จะไม่ใช่แบบนี้ตัวไส้ข้างในเนี่ยแต่ว่า body ของโลหะนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะ มันเป็นรูปแบบของการหยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วยกออกมาใช้ เวลาจะเก็บไม่ใช่ว่าเราวางตรงนี้แล้วเรากดลงไปแล้วมันจะกดไม่ลง นะครับ เราจะต้อง อย่างนี้สอดเข้าไปตรงส่วนนี้ก่อน แล้วก็วางลงโอ้เป็นการดีไซน์ที่ดีมากเลยนะผมว่านะ แล้วก็ในเซตที่เขาให้มาก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นชุดที่ใช้สำหรับแบบอยากจะต่อด้ามตัว ไขควงนะครับ ให้มันยาวมากขึ้นอย่างเช่น ผมใช้ ตัว4แฉกแล้วกันนี่ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ ปึ๊บล็อกมีแม่เหล็กนะ อันนี้บอกเลยมีแม่เหล็กดึง คืองานดีมาก ในเวลาที่เราต่อพวก Impact Driver เข้าไปเนี่ยปึ๊บ เนี่ยด้ามมันก็จะยาวขึ้นนะครับ ลองสังเกตดู ดูที่ปลายดอกไขควงนะ ค่อนข้างนิ่งเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไขตัว น็อตเนี่ย มันจะไม่แกว่ง มันก็จะไม่หลุดนะครับนั้นถ้าถามผมผมว่าโอ้งานแบบ งานดีอ่ะ จริง นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้นะ แล้วก็วางไป แบบนี้มือแม้กระทั่งเนี่ยผมเอาตัวดอกนี้มั่ง ตัวนี้เอาออก หรือแม้กระทั่งตัวนี้ เป็นด้ามยาวเขา ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้เนี่ย แล้วด้วย ใส่มันสุดก่อน เห็นไหมดูที่ปลายนะ ค่อนข้างนิ่งใช้ได้อยู่ นะครับนั้นถ้าถามผมผมว่าเฮ้ยอันนี้งานดีอ่ะใช้ได้เลย ผิดการนี้ให้ดูชัดๆเนี่ย ปลายก็จะแกว่งๆหน่อย นะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวที่เจ๋งคืออะไรผมมีอันนี้อีกนะพวกนี้ก็จะเป็นพวกดอก torque ดอกแบบหัวแฉกหัวดาว แล้วก็มีหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมก็มีตามนี้มีตัวหัวไขควงปากแบน ดอก torque นี่ให้มาหลายดอกเลยนะนี่ เล็กใหญ่มีหมดนะครับแล้วก็หัวฟิลิป หัวสี่แฉกก็จะมีหัวสี่แฉกทั้งแบบที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้กับแบบที่ธรรมดาแล้วก็มีตัวยาวก็มีสี่แฉก2อันแบน1อันแล้วก็มีหัว torque ที่เป็นหัวดาวนะครับมีบล็อก ให้มาด้วยนะครับแต่ตัวที่ผมว่าเจ๋งคืออันนี้ เหมาะมากสำหรับงานไขนะมันยืดได้หดได้นะ ถามว่าทำไมมันยืดได้หดได้ก็คือเวลาที่เราจับพวกน็อตอะ สมมติผมใส่ตัว ดอกนี้เข้าไปแล้วกัน ตัวนี้ มันเป็นแม่เหล็กนะอันเนี้ย เวลาที่เราใส่พวกน็อตเข้าไปเนี่ย เห็นไหม เนี่ยปุ๊บตูดปิดใช่ไหมเวลาไขบางทีเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าเราออกแรงกดมันก็จะแบบพลิกไง แต่อันเนี้ยมันจะเป็นตัวประคอง เห็นไหมเนี่ยเวลาเราไขเนี่ย มันก็จะยื่นออกมาหน่อยเดียวแล้วตัวนี้จะเป็นตัวประคองเห็นไหม เนี่ย ไม่หลุด ถ้าถามผมนะโอ้โหเนี่ยสุดยอดละโคตรเจ๋งเลย อ่ะลองไขกันดูสั้นๆดีกว่าว่าเป็นยังไงนะผมให้ดู ต่อเข้ากับตัวชุดนี้ละ Impact Driver นะ นี่ไม้ ค่อนข้างแข็งอยู่นะ อ่ะผมไขให้ดูนะนี่คือข้อดีของ Impact Driver เห็นไหม เนี่ยดูนะ เข้าไปแบบ ง่ายๆ เห็นไหม ประมาณนี้เลยคือโคตรเจ๋งไขออก นี่ ไขออก เห็นนะ อันนี้บอกไว้ว่า <laughs> ร้อนเลยนะเพราะว่า Impact Driver มันมีแรงขันเยอะมาก torque เยอะจริงๆนะครับผิดกับการถ้าผมใช้ตัวนี้ที่ไม่ใช้อันนี้นะผมใช้อันนี้นะ ใช้ดอกที่ผมบอกนี่ เวลาเราไขเนี่ยมันต้องมานั่งคอยประคองไงเห็นไหมมีโอกาสที่มันจะเห็นไหม เห็นไหมพอมันมีตัวประคองเนี่ย ข้อดีเลยก็คือมัน ไขพวกน็อตเนี่ยง่าย เนี่ย เราก็ประคองอะไรแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหมเข้าไปแล้วแล้วเราก็ไข นะ ง่ายไหม นะครับก็ สะดวกอะถ้าถามผมเนี่ย นะ สะดวกเลย แต่ว่าตอนนี้พอดีแบตเตอรี่ผมกำลังจะหมด <laughs> มันก็เลย test ให้ดูลำบากนะเริ่มจะหมดแล้วนะเห็นไหม แบตหมด <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับมัน ค่อนข้างเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตก่อนจะได้เห็นกำลัง torque ที่ชัดเจน ฮะ มาดูกันต่อครับเพื่อนๆคราวนี้ผมจะ ไขให้ดูใหม่ นะ อันนี้ผมเปลี่ยนแบตมาแล้ว มาดูกัน ง่ายนะแล้วเราก็ยก ให้ดูชัดๆเลย มิดด้ามแบบง่ายมากเลยนะ โคตรง่ายเลย อ่ะเราไขออก ง่ายไหม นี่คือ Impact Driver ครับ แล้วเราใช้คู่กับไอ้ตัวน็อต จากตัวไขควงที่เราเอามาใช้ลักษณะแบบนี้ มันก็เลยค่อนข้างจะสะดวกมากๆเจ๋งจริงๆนะ ชอบเลย นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูอีก ตัวหนึ่งที่ผมดูว่ามันโอเคเลยก็คือชุดนี้เวลาเรา หยิบออกมาใช้งานเนี่ยด้ามมันยาวออกมาแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ใส่ให้สุดก่อนครับนี่เนี่ย แต่ไอตัวเนี้ยมัน มีแม่เหล็กแรงดูดที่มันไม่ค่อยเยอะ ผมมีชุดของมากิต้า ที่เคยซื้อไว้เป็นแม่เหล็ก สวมเข้าไปครับนี่ แม่เหล็กก็จะมีแรงดูดที่เยอะมากขึ้น นะ ชุดนี้ก็เลยตอบโจทย์เลยอันนี้ของมากิต้า70 กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเป็นแม่เหล็ก นะ สวมเข้าไปกับตัวพวกไขควงได้ทั่วๆไปอย่างเงี้ยนี่ก็ได้ นะสะดวกมาก ก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริงๆในการใช้งาน ก็ ให้เพื่อนดูครับว่าเนี่ยคือ ชุดของ ตัว ดอก ของ Bosch ที่เป็น 43 ใน 1 หน้าตาประมาณนี้ เจ๋งมาก สายช่างไม่ควรพลาดนะครับนี่ พกมาแล้วแค่นี้ก็คือครบหมดแล้วไม่รู้จะไขอะไรสารพัดไขแล้วมากับตัว ไขควงกระแทกเนี่ยก็คือตอบโจทย์การใช้งานเลยผมลืมพวกสว่านไฟฟ้าไขควงไร้สายธรรมดาไปเลยนะไขควงกระแทกดีมาก ไว้จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูวันนี้ดูอันนี้ไปก่อน <laughs> ประมาณนั้นนะครับจังหวะว่า จะมารีวิวตัวนี้พอดีแล้วก็เพิ่งนึกได้มีไขควงกระแทกนี่หว่ามารีวิวเพื่อนๆดูครับว่ามันคืออะไรไว้ในคลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูว่าทำไมไขควงกระแทกถึงมีแรงในการที่จะกระทำต่อน็อตที่เราขันเข้าไปได้แรงมากขนาดนี้เพราะจริงๆลองคิดดูนะถ้าเอามือไขเข้าไปในไม้โดยที่ไม่ได้เจาะนำเนี่ย มือหงิกแน่แม้ทั้งสว่านไร้สายที่มาไขนะ ก็จะเรียกว่าอะไรไขแล้วมันถึงจุดหนึ่งที่ torque มันเยอะมากขึ้นเนี่ย น็อตที่จับกับตัวหัวน็อตเนี่ยมันจะจับไม่อยู่ และสุดท้ายเนี่ยเยินนี่คือน็อตที่ผมไขเมื่อกี้นี้สังเกตดูนะ ไม่เยินเลยอ่ะดูดิ เพราะฉะนั้นหัวน็อตไม่เสียเนี่ยงานก็ออกมา professional นะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากอยากได้งาน professional ยังไงก็ต้องลงทุนกับเครื่องไม้เครื่องมือนิดนึง พอถ้าใช้ด้วยการไขปกติบอกเลยครับไขแบบเมื่อกี้นะหัวน็อตตัวนี้เยินแน่นอนอันนี้แบบว่างานเนียนมาก ก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นี่ Bosch 43 ชิ้นราคาถูกมากดูในคลิปบรรยายด้านล่างเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นร้านที่น่าจะถูกที่สุดแล้วนะ ได้มาราคานี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนไว้แล้วกันนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนจะได้ทราบมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ <laughs> ลิ้นพันกัน ขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy6395 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ